เฮ้ยสวย ได้ เป็นแหล่งกำเนิดของวัฒนธรรมยูนานนะ น่าลองนะ <laughs> ผมชอบอ่ะ จะแบ่งกันเป็นโซนนะครับ ไปซื้ออาหารแล้วก็มานั่งกินกันนะครับ ใช่เหมือนกันไหม
แล้วลองกินอาหารที่ตัวเองพาไปกิน
อันนี้14หยวน สะอาดนะเนี่ย โอเคนะครับที่เราเห็นกันอยู่นะครับก็จะเป็นเจดีย์ของเมืองโบราณกวนตู้นะครับก็อยู่แถวๆประมาณ12ปันนาตรงนี้นะครับที่นี่นะครับเป็นแหล่งกำเนิดของวัฒนธรรมยูนานนะครับเพราะว่าที่เนี่ยอยู่ใกล้กับ ลาวพม่าเวียดนามนะครับเนี่ยเป็นหินแกะสลักนะครับซึ่งจำลองหอคอยลามะนะครับก็จะเห็นได้ตรงยอดเจดีย์นะครับก็ซึ่งอันเนี้ย แกะสลักด้วยหินนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้สวยมากนะครับแล้วก็บริเวณรอบข้างของผมนะครับ ซ้ายมือนะครับก็จะมีร้านขายแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กขายรองเท้าขายเสื้อผ้านะครับบริเวณด้านหน้าผมนะครับก็ขายพวกเขาเรียกว่าของเล่นเด็กๆนะครับไดโนเสาร์อะไรตรงนี้นะครับแล้วก็ที่เราผ่านมาตรงนี้ก็จะเป็นร้านชา นะครับร้านชาไปกินมาตะกี้นี่อร่อยมากนะครับแล้วก็จะมีร้านไก่ย่างร้านเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรเงี้ยคือแถวเนี้ยครบวงจร
และแน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องพาพี่ๆทุกท่านไปตะลุยกับในเรื่องของกินกันอย่างแน่นอนถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆไปดูบริเวณด้านในก่อนนะครับผม โอเค let's go ไปพร้อมยัง
Wow!
<laughs> ถึงเวลาที่ผมจะพาพี่ๆทุกท่านไปชมบริเวณด้านในกันแล้วนะครับเดี๋ยวตามกันมาดูเลย ผมจะเริ่มจากจุดที่ผมยืนเมื่อสักครู่นี้นะครับเดินเข้ามาจากจุดทางเข้านะครับก็จะเห็นเจดีย์ใหญ่ๆนะครับก็คือเป็นเจดีย์หินที่แกะสลักนะครับที่จำลองมาจากหอคอยลามะที่ผมได้เกริ่นไปเมื่อต้นคลิปกันนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่มาถึงแล้วปวดท้องนะครับอยากเข้าห้องน้ำนะครับแนะนำให้เลี้ยวซ้ายแรกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ตรงไปประมาณสัก5เมตร6เมตรก็จะถึงห้องน้ำนะครับก็นั่นแหละตรงไปเลยนะครับเดี๋ยวก็เจอห้องน้ำ
เราก็เดินเข้ามาใน ซอกซอยนะครับซึ่ง ที่เห็นก็อยู่ก็จะมีแบบเล่นไพ่อะไรเงี้ยเขาเล่นไพ่กันอยู่ บริเวณมุมที่เห็นกันอยู่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่นั่งที่มานั่งคุยกันพักผ่อนหย่อนใจนะครับก็น่าจะแบบว่าหาซื้ออะไรมากินกันตรงนี้ ตอนนี้ก็กำลังหาอาหารกันอยู่นะครับในซอย
มันมีข้าวผัดเนี่ยมันมี มันเห็นชัดเจนว่าเขาเขียนราคา
อันนี้น่าจะเป็นเห็ดนะมัสลูมหรือเปล่า เจ้าของเขาไม่อยู่
ไปห้องน้ำหรือว่าเพราะว่าเตา
ดูแล้วน่าจะเป็นร้านนี้
มีเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ อันนั้นเหมือนอูด้งค่ะ
เดี๋ยวเราดูอันนี้ก็ได้ เราหาอะไรกินกันยากมากเลยนะครับ ตอนนี้คืออยากจะกินที่เป็นข้าว อันนี้มันมีแต่แบบก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีพวกปลาหมึก อาหารทะเล อันนู้นนะครับแม่อะไรอะ เป็นเส้นเหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นปลา
ไม่ได้ขาย
อันนี้เราเดินดูกันไปแล้ว
แล้วอ่ะแล้วอ่ะแล้วอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย
และแล้วเราก็เจอร้านอาหารที่น่าสนใจแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า <laughs>
วันนี้แม่คิดว่าอาหารที่เรากินนี้จะรสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
น่าจะโอเคเนาะ
น่าจะโอเค
น่าจะโอเคเดี๋ยวแต่คือก็ไม่มีเครื่องปรุงอ่ะก็ไม่มีเครื่องปรุงอ่ะก็ไม่มีเครื่องปรุงอ่ะ
ไม่มีเครื่องปรุง
เราก็ต้องหาอะไรอะแดป
น้ำส้มพวกอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอานี้ไป จริงแล้ววันนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งที่แม่เนี่ยให้ผมมาเลือกอาหารนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาคืออะไรก็รีวิวอะไรก็ไม่ถูกปากหมด ชอบบ่น แต่มีข้อห้ามอะไรบ้างนะครับแม่
ข้าวขาหมู
ข้าวขาหมู
ข้าวหน้าเป็ด
ข้าวหน้าเป็ด
ข้าวผัดกะเพรา
ข้าวผัดกะเพราดูวิธีการผัดข้าวเขานี่ไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวจะให้ดูตอนที่เขาเอาข้าวมาใหม่ๆ แล้วก็เอามาใส่นะ แต่อันนี้น่ากินมาก อันนี้อยู่ที่14 หยวน ใช่ไหมอันนี้14 หยวนไม่แพงนะครับเขาใส่ถ้วยเล็กๆแบบนี้ครับ ว้าว นี่อุ้ยแล้วสะอาดนะเนี่ย เพราะว่าสีมันดำอยู่แล้วมันก็เลยดูไม่เห็น ทำไมใช้เงินสดเหรอครับเนี่ย
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ไม่ได้นั่น
อ๋อทั้งหมด41 หยวนนะครับอันนี้จ่ายเป็นเงินสดเพราะว่าแม่แลกมาไงโอ้โห 4-5 แสนแลกมาใช้ไม่หมดอ่ะ <laughs> ตอนนี้เรามาหาอะไรกินตรงที่ว่าพอเข้ามาจากหน้าทางแล้วใช่ไหมครับตรงนี้จะเป็นประตูผมอ่านไม่ออกนะไม่รู้นะว่าประตูอะไรนะครับแต่ว่าบริเวณที่นั่งเนี่ยเขาจะแบ่งกันเป็นโซนนะครับก็คือมันจะเป็นมุมเล็กมุมน้อยนะครับให้นั่งก็คือไปซื้ออาหารแล้วก็มานั่งกินกันนะครับส่วนใหญ่จะเห็นเขานั่งตั้งโต๊ะแล้วก็เล่นไพ่กันนะก็ happy แต่ว่าส่วนใหญ่คนที่เล่นไพ่ก็จะอายุ60 บวกอะนะครับก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้เฒ่าผู้แก่นะครับได้มาแบบมานั่งเหมือนสนทนากันอะไรอย่างเงี้ยนะครับจุดที่จะมาทานอาหารที่ เมืองโบราณ เมืองอะไรครับแม่ที่นี่เมืองโบราณกวนตู้ กวนตู้เมืองโบราณกวนตู้นะครับ ก็จะอยู่จุดนี้บริเวณนี้นะครับ ก็มาหากินได้ตรงนี้นะโอเคนะครับ
เดี๋ยวนะรีวิวบะหมี่ เดี๋ยวความเยอะ
อร่อยไหมครับพ่อ
ชิมนะ
ผมอยากลองอันนู้นก่อน น่าจะอร่อย
ก็ดี มีพริกด้วยเอ้ยอะไรซอสเปรี้ยวๆอะไร
ไม่มีเขาไม่มีถ้วยเลยให้เหรอไม่มีถ้วยเลยให้เหรอ
เราไปตักไหม ต้องไปตัก ตักแล้วกองไว้ตรงนี้
หน้ามองว่ากินอะไรมีคนมันจะโงกหน้ามองมาว่ากินอะไรแบบนี้อย่างเงี้ย ทำอะไรเงี้ย
เหรอ
อย่างนี้เลย
แบบนี้เหรอ อันนี้จืด
ก็มีน้ำส้มนะ น้ำแซ่บนะ ม้ากินไม่ได้แบบนี้
อันนี้เอาไปใส่หนูไหม
แป๊บนึง กิน
คือแบบไปใส่ไว้จะกินก็ไม่กินก็ได้ไง
อันนี้เหมือน ผัดไทย อันนี้น่าจะเป็น
นี่ครับพ่อ
แต่มันน่าจะมีเครื่องน้ำจิ้มเครื่อง อยากกินอันนั้น
แมวผักดองอันนั้นไหม แบบไว้ตรงเนี้ย เผื่อเราจะจิ้มกับอะไรแต่เราต้องเอาเนี่ยไว้ใส่เอาใส่ข้าวดีกว่าไหม
ข้าวมันก็นั่นเลย ดูในวิดีโอมี เห็นเขาด้วย
นี่ทุกคน อันนี้เป็นเนื้อแกะนะครับนี่ ว้าวผมสั่งไปแล้วนนท์เขากำลัง ย่างให้อยู่นะครับ นะครับก็ใช้พลาสเลสื่อสารนะครับ ลองดู
งาม เป็นไง อร่อยเนาะ
ร้อน
โอเค กินบ้างดิ
เหมือนกินมัตตัน แม่กินไม่ได้เลย ที่เห็นอยู่นี้ เป็นบ้านผีสิง ฐานบ้านผีสิงก็ดูน่ากลัวน่ากลัวนะครับ ที่ เมืองโบราณกวนตู้นะครับ ก็มีกิจกรรมสนุกสนุกนะครับสำหรับคนที่ชอบท้าทายนะ
ก็เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับกิจกรรมที่หวาดเสียวและท้าทายนะครับสำหรับเรื่องผีผี ซอยแรกก็ไปดูกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันในซอยที่ 2 ต่อนะครับ ซึ่งเมื่อต้นคลิปนะครับ ผมได้พาพี่ๆแวะไปทางซอยแรก ซึ่งซ้ายมือที่แวะไปเข้าห้องน้ำนะครับ แล้วก็ไปหาอะไรกินกันแบบชุ่มฉ่ำกันมาแล้วนะครับ ซึ่งถัดจากซอยแรกนะครับ แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับ อีกประมาณสัก 5 เมตรนะครับ ก็จะเห็นเจดีย์ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็จะมีซอยที่ 2 ก็คือว่าซอยที่ 2 เนี่ยเจดีย์จะอยู่ตรงกลางพอดีเลยนะครับ ถ้าเกิดเราวนซ้ายเข้าไป ก็เดินตรงไปเรื่อยๆครับ ตรงสะพานนี่ก็จริงๆเขาบอกว่าข้ามไปดูทะเลสาบนะครับ แต่ว่าผมอะไม่ได้ไปนะครับ ก็แวะก่อนนะครับ ก็ <laughs> คือเห็นสวยๆแล้วก็คือแวะทางซ้ายก่อนเลยเพราะมันดูสวยมากน่าเข้ามาก และพอเราเลี้ยวเข้ามานะครับผมก็ไม่ผิดหวังจริงๆนะครับ เพราะว่าวิวและบรรยากาศตรงเนี้ยสวยงามจริงๆพี่เอ๋ยพี่เอ๋ยวะ <laughs> โอเค เดี๋ยวตามผมไปดูบรรยากาศสดๆกันเลยครับผม ที่เห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นแบบว่าคล้ายๆที่เกาหลีเนาะที่เขาไป เขียนชื่อแล้วก็ล็อกกุญแจด้วยกันนะครับสำหรับคู่หนุ่มสาวนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะแบบเป็นป้ายชื่อนะครับ หรืออาจจะขอพร นะครับ หรืออาจจะขอพร ให้รักกันยืนยาว หรือขอความร่ำรวย ขอโชค ขอลาภ ขอเรื่องสุขภาพนะครับ ก็โดยประมาณนี้นะครับ บริเวณตรงนี้สวยมากจริงๆนะครับ ถ้ามาที่ เมืองโบราณกวนตู้นะครับ ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมแนะนำให้มาถ่ายรูปกันนะครับ ตรงนี้นะครับ อย่าลืมมานะ ตรงนี้นะครับ โอเค ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับสำหรับจุดถ่ายรูปนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมพาพี่ๆมาชมในบรรยากาศสำหรับวัดกวนตู้แห่งนี้นะครับ ที่ผมกำลังถ่ายให้ดูก็น่าจะเป็นวัดแรกนะครับที่ก่อตั้งนะครับสำหรับวัดกวนตู้นะครับสำหรับเมืองโบราณกวนตู้แห่งนี้นะครับ บริเวณด้านหลังผมนะครับ ก็จะเป็นวัดกวนตู้ทู่จูนะครับ ตามนี้เลยคือผมใช้ Google Translate อ่านนะครับอ่านภาษาจีนไม่ออก <laughs> นะครับ ก็ในข้อมูลเนี้ยก็สร้างในราชวงศ์ถังนะครับ ปีคศบอก 1895 นะครับ ตั้งแต่ตอนที่ผมเข้ามานะครับ ก็ จะเห็นว่าวัดนี้นะครับได้ปิดตลอดนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นช่วงเทศกาลอย่างเดียวที่จะให้ได้เข้าไปสักการะกันข้างในนะครับ บริเวณตรงด้านหลังผมอีกนะครับ ก็ช่วงนี้อย่างที่เคยบอกไปว่าก็จะมีคนคอยมานั่งตรงนี้นะครับ ซึ่งโต๊ะตรงนี้จะหาได้ เวลาจะนั่งเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่ายากมากนะครับ เพราะว่าจะคอยมีคนคอยมานั่งคอยจองคิวกันนะครับวันเนี่ยผมได้เห็นอยู่ก็คือเขาจะมีโต๊ะประจำตัวของเขา แล้วก็มาตั้งแล้วก็เล่นไพ่กันนะครับ ก็เป็นความน่ารักนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นประเทศเราจะเป็นการโขกหมักฮอตโขกหมากรุกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ เป็นบรรยากาศที่ผมชอบอะเอาจริงๆผมว่าถ้าเกิดว่าพี่ๆได้มานะ ก็จะ happy นะครับ ชอบมากจริงๆ แล้วก็คนที่นี่เขา น่ารักมาก จริงๆ <coughs> เพราะเขารู้ว่าเราอ่ะพูดภาษาเขาไม่ได้ใช่ไหมครับ เราก็จะต้องสื่อสารเป็นภาษากาย <coughs> ภาษามือนะครับ ซึ่งเขาก็เข้าใจนะครับ น่ารัก นะครับเขาก็พยายามให้ความช่วยเหลือเราทุกอย่างนะครับ ที่นี่น่ารักมากนะครับ ช่วงที่ผมเดินอยู่ ตอนนี้คนก็เริ่มซาซาแล้วนะครับ แต่ช่วงกลางวันเนี่ย คนจะชุกชุมมากนะครับ ร้านนี้สวยอะ เดี๋ยวนะ อ๋อ พอตอนเย็นเขาก็จะเป็นแบบ ร้านเบียร์ตรงนี้ แต่มุมนี้สวยนะ ชอบมุมเนี้ย ได้เลยอะ ดูร้านดิ จริงน่าลองนะ
要不要来份章鱼小丸子？刚刚现做的。
เท่าไหร่เนี่ย อันนี้
要哪个口味的？有四种口味。
เนี่ย
要这个吗？这个吗？要这个奶香芝士的。
19หยวน โอเค100 บาทนะครับ ดู โอ้ ทุกคน โอ้โห บรรยากาศดีมากอะเอาจริงๆตอนนี้ น่าจะ ทุ่มหนึ่งคือแบบมุมเนี้ยดีมาก สวย เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปแบบเบาๆให้ดูนะ โหแล้วดูดิ ดูบรรยากาศดิ โอ้โห ผิดกับกลางวันเลยอะ สวยมาก เนี้ยเป็นลานเบียร์ ดู แต่ผมชอบอะสวย โอ้โห ถ้ามานี่คือแบบต้องมานั่งชิลนะ ผมว่าไม่น่าจะพลาดนะ โอ้ย อยากกินเบียร์
一想到你我就空恨别梦久。呜呼呼，傻句只会埋烟柳。
หนูหนึ่งรีวิวฝากกดคอมเมนต์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนูหนึ่งรีวิวด้วยนะครับ